มินอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเตรียมผิวนะคะ ก่อนที่จะไปออกรอบ ตัวนี้ก็คือ Icon Face Eye Serum นะคะ ซึ่งเป็นตัวที่มินใช้อยู่แล้ว แล้วก็ตัวนี้ค่ะ Icon Face Exo Cream เป็นตัวใหม่ที่เพิ่งออกมา มินก็จะมารีวิววิธีการทา อันนี้ก็คือทาจริง เราก็จะเริ่มจากการทา Icon Face Eye Serum ก่อน ซึ่งตัวเนี้ยแห้งไวเกลี่ยง่าย ก็คือเนื้อเซรั่มอะเนาะ มันก็จะมีความชุ่มชื่นให้กับผิว แล้วก็ล็อกผิวไว้เลยยาวนาน 12 ชั่วโมง ผิวก็จะไม่แห้ง เสร็จแล้วเราก็จะมาต่อด้วยตัวใหม่นะคะ อันนี้ก็คือ Icon Face Exo Cream นะคะ ซึ่งส่วนผสมหลักของเขาเนี่ยก็จะเป็นไข่ของปลาแซลมอน แล้วก็ยังไม่พอนะ เราก็มีสาหร่ายทะเลสีชมพูจากประเทศฝรั่งเศสด้วยนะคะ เนื้อครีมก็จะเป็นอย่างนี้ เขาจะมีเนื้อครีมที่ค่อนข้างเข้มข้นมากกว่า เนี่ย อย่างนี้ทาให้ดู แล้วก็เดี๋ยวแต้มบนหน้าให้ดู มันไม่เหนียวเหนอะหนะนะ แต่ว่ามันจะแบบให้ความชุ่มชื้นยาวนาน ใช้คู่กันเนี่ยก็จะ double ผิวที่ชุ่มชื่นไปเลยตลอดทั้งวัน เสร็จแล้วเราค่อยทากันแดดซ้ำ เนี่ยแห้งไวมาก ไม่เหนียวเหนอะหนะเลย ผิวมันก็จะเด้ง คือเห็นได้ชัดเลยว่าริ้วรอยเนี่ยแลดูจางลง แล้วมินใช้คู่กันนะ มันก็จะแบบโหผิวฉ่ำ ผิวฉ่ำวาวมาก happy มาก สำหรับใครที่สนใจนะคะ ทั้ง Icon Face Eye Serum ตัวนี้ และตัวนี้ Icon Face Exo Cream นะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ partner ของเราทั่วประเทศไทยนะคะ อันนี้หน้าสด หน้าสดจริงๆนะคะ แต่เราก็จะออกรอบกันแบบนี้แหละ เดี๋ยวเติมลิปสติกนิดหน่อย บ๊ายบาย